ในส่วนของเนื้อหารู้สึกว่ามีการเรียบเรียงที่เป็นลำดับขั้น แล้วก็ สามารถ มองเห็นภาพได้ชัดเจนว่าเราสเต็ป 1 2 3 ไปยังไงครับ
ครับ
แล้วก็ มี เทคนิคมี วิธีการที่เสริมเข้ามาให้ตลอด
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวัชรพงษ์เป็นบุญมาครับ
ครับชื่อเล่นชื่อ
ชื่อแซมครับผม
พี่แซมนะฮะ
ครับ
พี่แซมปัจจุบันประกอบธุรกิจอะไรอยู่เอ่ย
ปัจจุบัน เป็นพนักงานบริษัทครับทำเรื่องของเกี่ยวกับธุรกิจน้ำมันของบริษัทหนึ่งครับ
อืมครับ ก็ เรียกได้ว่ามีความสนใจในเรื่องของธุรกิจอสังหาอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ให้เกียรติมาเรียนกับทางสถาบันนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เรียนไป2 วันแล้ววันนี้วันสุดท้ายรู้สึกยังไงกับเนื้อหาทั้งหมดบ้างครับ
ในส่วนของเนื้อหารู้สึกว่ามีการเรียบเรียงที่เป็นลำดับขั้น แล้วก็ สามารถ มองเห็นภาพได้ชัดเจนว่าเราสเต็ป 1 2 3 ไปยังไงครับ
ครับ
แล้วก็ มี เทคนิคมี วิธีการที่เสริมเข้ามาให้ตลอดครับ
อืมครับเรียกได้ว่า มองภาพออกมองภาพชัดขึ้นนะครับในการที่จะลงมือทำจริงเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ แล้วสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่คิดว่า อยากที่จะเข้ามาในวงการอสังหาแล้วสนใจที่จะมาเรียนคอร์สบ้างครับ
ครับ ก็ในส่วนของคอร์สที่ ตามที่ผมรู้สึกนะครับ ก็ เป็นความรู้ที่ค่อนข้างจะแน่น แล้วก็มีประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจอย่างมากครับ คือรู้ก่อนเราก็สามารถ ควบคุมค่าใช้จ่ายหรือการดำเนินการของเราได้ดี แล้วก็
ครับ
สร้างกำไรได้ แน่นอนครับ
โอเคครับก็อย่างที่พี่แซมพูดไปเนาะนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่แซมมากๆนะครับที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบันทั้ง2วันเลยเนาะนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ